มูวี่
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 อะไร
มาดูนี่นี่ทำอะไรไว้เนี่ย
หนูก็ถอดถุงเท้า
มาดูนี่มาดูมาดู มาดู ทำไมทำตัวแบบนี้ ฮะ ทำไมทำตัวอย่างนี้ลูก ทำไมทำตัวอะไรไม่น่ารักเลย
หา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 มาไง
เอาลงมาดิลูก
ไม่เคยดีดกีตาร์
ตราบใดที่พ่อไม่หยุดกินนะหนูไม่เอานะ
ทำไมล่ะลูก
มีร้องเพลง
ก็นี่ไงคือจุดเริ่มต้น
ขอขอ ขอขอ
ออสการ์ออสการ์ครับมันไม่มันไม่ใช่ของเล่น
อ้าว
ไม่เอาใช่ไหมไม่เอาจะยกให้น้อง